สวัสดีครับ เนื้อหาในคลิปนี้ก็จะพิสูจน์ทฤษฎีบทโลปิทอลให้เห็น หนึ่ง กรณี ลิมิต x เข้าใกล้ a เนี่ย fx ส่วน gx เป็นรูปแบบไม่กำหนด ศูนย์ส่วนศูนย์ ศูนย์ส่วนศูนย์ก็หมายถึงว่าลิมิตเมื่อ x เข้าใกล้ a fx เป็นศูนย์ ลิมิตของ gx เมื่อ x เข้าใกล้ a มีค่าเป็นศูนย์ f g f prime g prime ต่อเนื่องนะ f prime a g prime a มีค่านะลิมิต f prime a ส่วน g prime a มีค่านะจะได้ว่าลิมิตเมื่อ x เข้าใกล้ a นะ fx ส่วน gx จะมีค่าเท่ากับลิมิตของนะ x เข้าใกล้ a f prime a ส่วน g prime a นะข้อพิสูจน์มาดูกันนะเริ่มต้นนะ fx ส่วน gx เนี่ยก็เขียนใหม่เป็น fx ลบศูนย์ gx ลบศูนย์หารด้วย x ลบ a เหมือนกันเท่าเดิมละ fa มีค่าเป็นศูนย์นะเพราะฟังก์ชันต่อเนื่องเนี่ยนะ fx เมื่อ x เข้าใกล้ a ก็คือ fa มีค่าเป็นศูนย์ ga ก็เป็นศูนย์อนุพันธ์มีค่าก็แปลว่าลิมิตเมื่อ x เข้าใกล้ a ของ fx ลบ fa ส่วน x ลบ a คือ f prime a ตัวล่างก็เหมือนกันเป็น g prime a เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยมองในแง่ของลิมิตก็คือลิมิตเมื่อ x เข้าใกล้ a f prime x ส่วน g prime x นะเพราะฉะนั้นก็จะได้นะกฎโลปิทอลทฤษฎีบทโลปิทอลไว้อ้างอิงใช้งานกัน ตัวอย่างที่หนึ่งนะลิมิต x เข้าใกล้หนึ่งทางด้านบวก x ยกกำลัง สองพันห้าร้อยหกสิบห้าลบหนึ่งหารด้วย x ยกกำลัง สองพันยี่สิบสองลบหนึ่งนะอนุพันธ์ตัวบน อนุพันธ์ตัวล่างนะ x เข้าใกล้หนึ่ง สองตัวนี้ตัดกันไปแล้วนะก็เหลือ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ส่วน สองพันยี่สิบสอง มาดูลิมิตตัวนี้บ้าง x เข้าใกล้หนึ่งเนี่ยข้างบนเป็นศูนย์ข้างล่างเป็นศูนย์ก็เป็นรูปแบบไม่กำหนดแล้วอนุพันธ์ตัวบนคำนวณแล้วได้ตัวนี้อนุพันธ์ตัวล่างคำนวณแล้วได้ตัวนี้ x เข้าใกล้หนึ่งพจน์นี้ก็เป็นหนึ่งพจน์นี้ก็เป็นหนึ่งนะลิมิตก็เลยมีค่าเป็น สองพันยี่สิบสอง หารด้วย สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะสนใจกฎโลปิทอลรูปแบบไม่กำหนดก็ไปดูคลิปหมายเลข หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า หนึ่งร้อยแปดสิบ และ สี่ร้อยเก้าสิบสี่ สวัสดีครับ